รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวาย ลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้าย เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า คำที่เธอนั้นพร่ำบอกรักที่ลวงโลก ทำให้ใจเขาทุกทนพิษของคำคน
มีใครเห็นพิมพ์กับไวโอลินบ้างไหม
ไวโอลิน ไวโอลิน
สระว่ายน้ำ
ปอนช่วยด้วย
เราคิดอะไรออกแล้ว ห้องวงจรปิด เฮ้ย เราคิดอะไรออกแล้ว อะไรอ่ะ ว่า ห้องวงจรปิด เฮ้ย มันเข้าได้เหรอวะ ห้องควบคุมระบบเลยนะเว้ย ได้แหละ เชื่อโจวี่ดิ
ทำไรอ่ะ
รัน เปล่าไม่ทำไร
กฎของโรงเรียนข้อที่ 11 เข้าห้องที่ไม่สามารถเกี่ยวข้อง โดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกพักการเรียน
พักการเรียน
แต่ เป็นประธานนักเรียน คงไม่เป็นอะไร
จริงดิ คืออะไรอะ เอาชน เฮ้ย
ใช้ของคู่แข่งเงี้ย วาลินไม่ว่าเหรอ
จะต้องกลัวอะไรอ่ะ ก็ของมันดีจริงอ่ะ เฮ้ย ชะ
เป็นไรขอโทษ กดอะไรบ่อยๆเนี่ย
ไม่ได้โกรธ
ไม่กดแล้วขยับหนีทำไม
ก็ไม่อยากอยู่ใกล้ๆ
แต่เขาอยากอยู่ใกล้นะ
อยากอยู่ก็อยู่ไปดิ
แล้วของอ่ะ มันดีจริงปะ ขอลองหน่อยดิ
ก็ลองมาแล้วนี่
ก็ขอลองอีกอ่ะได้ปะ นะ
ก็เอาไปอยากเอาก็เอาไปเลย
ขอบคุณนะ
อืม
เราด้วยดิ
อุ๊ย ขอโทษ
อุ๊ย บอลหลุดมือ ตามเกมไม่ทันหน่อยสิ เล่นแบบเนี้ยไปเล่นที่สนามเด็กเล่นไป
ใครจะเล่นเกมเก่งอย่างเธอล่ะ เกมอะไรนะ อ๋อ เกมจับผู้ชายไง โอ๊ะ เกมจับโปเกมอนน่ะ ปิกาจู
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อยากกิน น้ำดื่มมีประโยชน์ ถุยน้ำลายแกล้งกันแบบนี้ มันไม่แรงไปหรอ
ก็แค่น้ำลายอ่ะมันจิบจิบ สองคนเนี้ย เคยแกล้งยังมีคนตายมาแล้วนี่ เมื่อก่อนนะ ฉันก็เคยเป็นแฟนคลับของพิมพ์ แต่พอฉันรู้ไส้รู้พุงเลยนะฉันก็เอี้ย ส่วนอีไว จากที่ไม่ชอบอยู่แล้วก็กลายเป็นเกลียด ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมผีเจสสิก้ามันถึงมาเอาคืน
ผีไม่มีอยู่จริง
เหรอ แล้วต้องรอให้ใครตายตามมาอีกคนไหมล่ะถึงจะเชื่อ แน่จริงก็พิสูจน์ให้ได้สิว่าไม่ใช่ฝีมือของผี แต่เป็นฝีมือของคน แถวนี้
ได้ เราจะพิสูจน์ให้ดู ว่าไม่ใช่ฝีมือของผี แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือ ของทั้งสองคนนี้ด้วย เดี๋ยว ถ้าเราพิสูจน์ได้อะ เธอต้องมาขอโทษสองคนนี้